ใจไหนไหน
ส่งฟรีลูกใช้สบายแม่ซื้อก็สบายใจ
หัวใจไทย
ของกินยอดฮิตลดเพิ่มด้วยคูปอง LazMall สูงสุด
ขอดาวหน่อยค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อยคุ้มแบบจุกๆช็อปเลยที่ Lazada
ดาวคุณยายยังไม่ได้สักดวงเลยขอกำลังใจให้คุณยายหน่อย
เจ็บ
โอ้ขอโทษ
ปากดิปุ๊บ
<laughs> เอาพี่โซมาแล้ว ได้เท่าไหร่ลูกโอเคได้ได้แค่นั้นมาหาน้องก่อนมา มาเล่นกับน้องก่อนปิดประตูด้วย พี่โซ พี่โซมาแล้วโอ้พักขาไปแกงไส้น้องไม้พุ่นนะ ขอบคุณค่ะเอาใครมาด้วยล่ะลูก เอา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 ออกไปวางไว้ข้างนอกให้ยายหน่อย เอาให้ยายบีก็ได้ลูกให้ยายบีมัดแน่นๆนะอย่าให้มีกลิ่นเข้ารถนะ เออให้ยายบีมัดแน่นๆนะ มัดแน่นๆก่อน เอา เอา น้องเพชรน้องเพชร น้องเพชรมาดูนี่ หัวยายออกนั่นอีกแล้ว อะไรนะคะ น่ารักมากค่ะประเทศอยู่ฟินแลนด์เหรอคะ สวัสดีทุกประเทศทุกจังหวัดนะคะ อันขากล่องข่อยอยู่ขอนแก่นพุ่น ค่ะนี่ข่อย จอ คนไหนเพชรคนไหนพลอยสังเกตยังไงคะ เอ่อน้องเพชรจะหน้าน้องเพชรจะยาวแล้วก็น้อง ปากน้องเพชรจะไม่เหมือนกับดูปากก็ได้ค่ะปากน้องเพชรอ่าปากน้องเพชรจะเป็นแบบ เอิ้นภาษาบ้านข่อยเอิ้น เอิ้นผู้บูนะแต่ว่าของผู้ผู้พลอยเดี๋ยวเพิ่นสิแค่แมว แต่ว่าบางที บางทีเขาก็เบิ้งคล้ายๆกันล่ะเบิ้ง อ๋อมาดูลิงจูบหมาลูกมาดูลิงจูบหมาเร็วเร็วเร็ว เอิ้นจอดไอเอิ้นเอิ้นเอออันนี้พี่พลอย อ่ะอ่ะอ่ะเป็ดเป็ดให้พี่โสดู เอาพี่โสอยากให้พี่โสอยู่ด้วยโอ้ยพลอยเดเพชรเดเพชรเด น้องเพชรมานี่มาอ๋อพี่รออยู่เนี่ยจะไปไหนพี่โรโซ ไปเล่น โอ้พี่โรโซมีเพื่อนมารอแล้วลูกพี่โรโซเป็นผู้ชาย พี่โรโซจะไปเที่ยว อ๋อกว่าจะได้เจอปิดวงค่ะปิดวงค่ะแป๊บเดียวเหมือนมาแล้วมาแล้วสาวเห็ดเพื่อนเมื่อขัดหลังเห็น <laughs> กอดไอ
เจ็บ
<laughs> บุญพิทักษ์ น้องน่ารักค่ะขอบคุณค่ะ น่ารักแท้ลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รักน้องนะคะขอบคุณที่ดูดูเพชรเพชรทำอะไร พี่โดโซ
ไม่ยอมแล้ว
ฮะใครร้องอะลูก เพื่อนอะ พี่โดโซจะไปเล่นกับเพื่อนแล้วลูก ให้พี่โดโซไปนะ ให้พี่โดโซไปเล่นกับเพื่อนนะคะ
ไม่
เอ้าไม่ยังไงอะ ให้พี่โดโซไปเหมือนเพื่อนพี่โดโซรออยู่นู่น เพื่อนพี่โดโซโดโซรออยู่ให้ให้พี่ไปนะ
ไม่
หนูอยู่กับยาย ไม่ไม่ได้หรอกลูก ผู้ใดอยากหอมไปหอมปิดวงเด้อพี่น้อง <laughs> ขอบคุณค่ะ ชอบเปิ้งคุณยายกะลานค่ะ คุณพันนี ขอบคุณค่ะ เทพราประเสริฐสุขขอบคุณค่ะยโสธรค่ะชุดเพิ่นใส่ปิตาฮักแม่ค่ะแม่เพิ่นซื้อมาให้นี่แม่เพิ่นซื้อมาใส่สงกรานต์นี่ <laughs> ใส่สงกรานต์เด้อพะนะบัดนี้มันฮ้อนก็ได้ใส่เสียเขาเบิ่งเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งมึงเจ้าเบิ่ง <laughs> จับดีๆเด้อเอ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 อน้องบอกจับอ้ายบอกให้ลงลงดีๆลงค่อยๆค่อยๆลงอย่าขึ้นไป ขึ้นไปยัง โอ้ยเจ้าเบิ่งเอาโลดเถอะ ลงมา โอ้ยขึ้นแล้วลงมาได้บาทนี่ ได้บาทนี่ เออ บอกพี่โสมาเอาหน่อย พี่โสมาลงแม่พี่โสบัดนี้เห็นอ้ายเอาลงมาเป็นอย่างนี้ขึ้นไปนี่ พี่โสเอาลงโพนเอ้ยมีแผนเนี่ยนี่ คุณเพชรมีแผน อืมทุนงานบุญพุทธไทยสงฆ์บ่ หนูอมอะไรลูก แอะ โอ้โน ให้พี่โสไปนะลูกนะ ให้พี่โสไปนะเพื่อนมารอพี่โสแล้ว พี่โสเอาขนมมากินไหมอ่ะ ในตู้เย็นเด้ออันอันอันหนึ่งคืออันหนึ่งขนมให้พี่โสกินด้วยลูก ยายเอาให้ ยายเอาให้ก่อน ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ มันจะกินไหมล่ะอันนี้ พี่โสมากี่คน อืมพี่ เพื่อนพี่โสมาสองคนเอาพี่โสเอาไปสามอัน ไปให้เพื่อนกินด้วย